สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เจดำค่ะมื้อนี้เจดำมาคำชะโนดก็ต้องหาขันน้ำมนต์เลขดังคำชะโนดให้จนได้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้เข้ามาขอพ่อพราหมณ์เพิ่นเนาะค่ะเพื่อจะเข้ามาขอเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ของคำชะโนดนะคะสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็บวงสรวงใหญ่กันอยู่เนาะค่ะก็ได้ขอเพิ่นเข้ามาเนาะค่ะเพื่อจะมาตามหวยดังคำชะโนดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง ทางช่องการเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับอ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์มื้อนี้ของคำชะโนดสิเป็นตัวใดเนาะค่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังบวงสรวงใหญ่กันเนาะค่ะ ภายในงานค่ะ คนก็หลายค่ะ ค่ะมื้อนี้เจดำก็ได้รอขันน้ำมนต์เพิ่นจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ บ่รู้ว่าเลขดังคำชะโนดสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นขันน้ำมนต์เนาะค่ะ เดี๋ยวเจดำสิไปสอบถามคุณพ่อพราหมณ์เพิ่นเบิ่งว่าเลขขันน้ำมนต์เลขดังคำชะโนดมาตัวใดเนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อค่ะ
สองพ่อจ้ำนี่
ครับผม
ส่วนใหญ่จะมีเจ็ดติดตลอดมา
ครับผม
โอ้ค่ะ งวดนี้แม่นบ่พ่อ
งวดนี้
วันนี้
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วจะมีเจ็ดทุกใบ
ค่ะ
ทุกขันน้ำมนต์
ทุกขันน้ำมนต์
ทุกขันน้ำมนต์นะครับผมก็
ทุกขันน้ำมนต์
แล้วไออ่างใหญ่นี่จะทำวันไหนครับผม
อ่างใหญ่นี้ก็คือวันที่29
ค่ะ
พรุ่งนี้แหละ
ค่ะ
29แล้วก็30มาดูได้
ค่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันใกล้วันแล้ว
โอ้
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ขันน้อยนี่เป็นตัวใดพ่อ
ขันน้ำมนต์ขันหน่อยนี่บ่
ค่ะ
ครับผม
อันนี้จะเป็น7 7 6แล้วก็มี5อยู่เด่นๆนะ
76
765
765นะครับผม
ค่ะ มี765เนาะพ่อเนาะ
765
ค่ะ สำหรับคุณพ่อเป็นพ่อจ้ำอยู่นี่เนาะค่ะ เป็นพ่อพราหมณ์แต่บ้านเราเอิ้นก็พ่อพราหมณ์เนาะ
พอ จำ
จ้ำค่ะ
พอจำนี่
พ่อจ้ำค่ะ คนไทยก็เอิ้นพ่อพราหมณ์เนาะพ่อ
เอิ้นพอพาม
ค่ะ พ่ออยู่นี่จักปีแล้ว แต่ว่าหนูมายามใดหนูก็เห็นแต่อยู่นี่เดะเนาะ
ก็
ค่ะ
ไม่โดนแล้วเด้ ตะกี้อยู่ฝ่ายปกครองเพิ่นตั้งให้เป็นประธานฝ่ายพิธีการ
โดนแล้วเดะหนูว่า โอ้ค่ะ
ก็ได้มาเฮ็ดน้ำกันอยู่นี่ละสลับกันมา
ค่ะ โอ้โชคดีคักเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ดำกับพี่บ่าวได้สัมภาษณ์คุณพ่อเนาะค่ะ แต่เลขคุณพ่อนี่มักคือตัวใดคะ
ก็นี่ละน้ำบาทนี่ละ
โอ้ ขันน้ำมนต์เรานี่แม่นบ่พ่อโอ้ค่ะ
การน้ำมนต์นี่ละ ได้ไปน้ำอื่น
อันนี้เพิ่นก็มีงานบวงสรวงใหญ่เนาะคุณพ่อเนาะ
มื้อนี้เจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายตำรวจเพิ่นมาตัว
ค่ะ
รองผู้กำกับเพิ่นมา
โอ
อุดร้
ค่ะ
อยู่ภาค4นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดโต๊ะใหญ่พิเศษ
765
765บอกคุณพ่อในขันน้ำมนต์
765
ค่ะ
กลับเอา
ผู้ใดมักตัวใดก็กลับเอาเนาะพ่อ
กลับเอาอยู่ในหั่นล่ะ
ค่ะ 765นะคะ
แล้วเลขดังนะครับคุณพ่อที่เขาดังๆกันในคำ
ค่ะ
ที่เขาดังดังในคำชะโนด
ชะโนด
เขาจะส่วนใหญ่แล้วจะเอาปากนาคเป็นสำคัญ
อ๋อครับผม
ปากนาคเพิ่นพ่อค่ะ
ปากนาคคือไล่รับไล่จ่ายที่อยู่กระดาน
โอ
อ๋อค้รับผม
ค่ะ
อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้
ค่ะ
แต่ว่ามันจะไปปรากฏเมื่อวันที่31ยามมื้อแลง
ครับผม
โอ
ครับผ้ม
เขาจะเอาตรงนั้นเป็นจุดรวมเลย
โอ้ค่ะ
เป็นเลขดังเลย
เพราะว่า เป็นเลขดังแล้วก็
ค่ะเป็น
ถ้าออกก็ออกติดต่อกัน2 3 4งวดได้
โอ้ถ้าออกก็คือติดต่อกัน
ติดต่อกันเลย
ค่ะ3-4งวดเลยเนาะพ่อเนาะ
3-4 งวดเลย
ค่ะเสียดายมื้อนี้ มาเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะก็บ่แน่ถ้ามีโอกาสก็จะมาติดตามให้ทาง
แม่น
FC ทางบ้านเนาะค่ะค่ะสำหรับก็ขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะที่ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจ๊ดำสิพาไปติดตามขันน้ำมนต์เนาะค่ะเพิ่นกำลังบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะขออนุญาตพ่อพราหมณ์เพิ่นเข้ามาซึ่งเป็นพ่อจ้ำอยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นบวงสรวงใหญ่ ค่ะนี่บริเวณงานเพิ่นเด้อค่ะ
มายาศรีปทุมมา พญานาคราชทุกหมู่เหล่า
ค่ะก็ลองเบิ่งอาจจะเป็นกับข้าวรายวันก็ได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะสำหรับแนวทางอาจจะเป็นกับข้าวรายวันก็ได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ส่วนเลขคุณพ่อจำเพิ่นบอกค่ะโชคดีค่ะที่คุณพ่อเพิ่นให้ทางช่องสัมภาษณ์เนาะค่ะ
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี
เดี๋ยวเจ๊ดำสิพาไปเบิ่งขันน้ำมนต์กันค่ะว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่แนวทางคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับที่สอบถามของคุณพ่อค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ มหานา
ค่ะเดี๋ยวติดตามไปดูขันน้ำมนต์อันนี้เป็นบริเวณงานเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็ได้ยินเสียงข้างหลังเจ๊ดำเพิ่นสิบวงสรวงแล้วค่ะโอ้ยองค์ปู่พญานาคองค์บักใหญ่งามพร้อมเนาะค่ะ
บายสีเปิดทรัพย์บายสีรับโชคบายสี
ค่ะเป็นงานบวงสรวงเนาะค่ะทางหลังเพิ่นก็กำลังทำพิธีเนาะค่ะเดี๋ยวคนก็มาซองหลายค่ะขันน้ำมนต์เดี๋ยวรอคิวเพิ่นจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะถ้าเจ๊ดำเว้าดูเนาะค่ะท่านบ่เว้าก็บ่ได้ ค่ะนี่เป็นบริเวณงาน ค่ะ งวดที่แล้วเลขดังคำชะโนดมัน225เนาะค่ะมันแตก2552ค่ะ ค่ะงวดนี้เจ๊ดำก็มีโอกาสก็เข้ามาอีกแต่ขันน้ำมนต์ใหญ่เพิ่นยังบ่ทำเนาะค่ะถ้าเจ๊ดำมีโอกาสก็สิมาติดตามให้เด้อค่ะเดี๋ยวไปติดตามขันน้ำมนต์กันเลยค่ะเพิ่นออกกันไป ต้องเอาทีละคนนี่เป็นขันน้ำมนต์ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ
แก้วแหวนเงินทองการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ก็อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะค่ะ
ปราศจาก โรภัยนาคสุตนังอหังวันทามิทิโตนาคาธิบดี
ค่ะนี่เป็นขันน้ำมนต์ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดนำแน่เด้อค่ะ
นาคีทิปทุมานะมามิหังทิลโภนิกันตัง อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมภะคะหังคปูเชมิ
เพราะว่า แอดตีบ่เป็นเนาะค่ะเบิ่งบ่เป็นแต่ว่าตัวเลขอะชัดอยู่เนาะ
วิโรปเขหิเมเมตังเมตังอุปยาปทาหิเมสัพพยาหิเมเมตังเมตังกันหะโตปริเกหิสัตตปาริเกหิเมเมตังเมตัง
ค่ะแต่ว่า 5กับ 3 5 6 3นี่โอ้ยชัดเด้อค่ะ
ทิปาริเกหิเมจตุปเรหิเมเมตังเมตังพหุปเรหิเม
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มามังอปาริโกหิติมามังหิติทิปาริโกมามังจตุป
65 นี่ชัดนะครับเจดำ
ค่ะชัดมากเลย 65
โตหิติมามังหิติพหุปโต
ครับผม
สัพเพสัตตาสัพเพปา
ค่ะ
ก็เหมือนที่พ่อจ้ำตีให้นะครับผมตะกี้ 65 นะครับผม
นาสัพเพภูตาสัพเพวราสัพเพสัตตลามามังกินจิ ปาปมาธรรมะอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธรรมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิ
ค่ะนี่สำหรับก็เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็
พุทธิสปานิกุณามาติเหตภูโมเปตากตาเมรัฐาปปานังสริตาปฏิขวันตุ
กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เจดำเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาติดตามเลขดังคำชะโนดให้
พุทธานังโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตนังสัมมาสัมพุทธานัง
แต่มื้อนี้เพิ่นก็บ่ทันได้บอกมาว่าเลข
โสกนะโมพุทธายะนะมะปะทะทะพะมานะจะปะกะจะปะกะพะจะนะมะอะอุอุอะมะ
ดังคำชะโนดสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ ค่ะ
นะ
ขันน้ำมนต์เพิ่นทำพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ
สาธุเมตังจะมหาลาโภ
ค่ะแต่ว่าเลข5กับเลข 6 นี่สวยมาก
วิโยนะ ขันธปริตัง
ชัดเลยล่ะค่ะอาจ
สา ธุ
เนี่ยค่ะ
ทุกท่านลุกขึ้นมานะครับ
ค่ะนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะที่พ่อจำเพิ่นบอกมาเนาะค่ะที่สัมภาษณ์พ่อจำเมื่อกี้นี้ค่ะ
ละสามดอก เป็นที่แล้วยังไม่บอกละสามที่ละเป็นต้นนะ
765 65 84 79เนาะค่ะ โอ้มาตัวเดียวกันคักเนาะพี่น้องฟาดบึ้มมันแหม่งวดนี้ค่ะ เอาคักๆค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเห็นในขันน้ำมนต์เป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกแอดนำแน่เด้อค่ะ นี่เป็นแนวทางค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับเลขดังคำชะโนดเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดออกมาเนาะค่ะ อาจจะเป็นใกล้มือก็ถ้ามีโอกาสก็เจ๊ดำก็สิมาติดตามให้คือเก่าล่ะค่ะ ค่ะสำหรับนี่ก็เป็นขันน้ำมนต์ค่ะ ขันน้ำมนต์ที่พ่อจำเพิ่นบอกมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ตีเอาพี่น้องตาดีได้ตาใบเสียก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เป็นบริเวณงานเพิ่นกำลังบวงสรวงกันเนาะค่ะ เจ๊ดำก็ขออนุญาตพ่อจำเพิ่นเขาขออนุญาตพ่อจำเข้ามาในบริเวณงานเพื่อจะเข้ามาดูขันน้ำมนต์เนาะค่ะกับพ่อจำเพิ่นก็ดีคักให้ได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาไหว้มากราบปู่ย่าได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ